ลัพธ์ของเราค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าพอใจ นี่ครับ และนี่คือพัดลม ระบายความร้อน CPU คอมเคสนะครับเคสถูกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ฉีกแล้วครับเราใช้ความรุนแรง ว้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปประกอบกัน อาจจะมีเสียงลมนิดนึงนะครับแต่ว่าโอเคอันนี้คือคอมของผม อันดับแรกเดี๋ยวผมจะเอาออกมาแล้วตั้ง up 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 เสียงแบบเล่นฟิตเนสครับเวลาใช้แรง up ลมเข้านิดนึงนะครับเพราะว่าผมเปิดพัดลมมาร้อนไง ก็จะมีน็อต4ตัวนะครับเอาไว้ยึด แล้วก็ พินอันนี้ครับ2พินที่ใช้ได้จริง จะมีอยู่2แบบใช้ได้ แบบนี้ เป็น ผมก็ไม่เคยใส่เหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่ยังไม่ได้ศึกษายังไม่ได้ไปดูมาว่าเฮ้ยเราจะมีพัดลม CPU แบบใส่ได้ป่าวะ เราผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้อันนี้แล้วก็ ตัว power supply มันมีไงอันนี้เป็นเป่าดูดออกครับ มาต้องจัดคอมใหม่ ว้าว โอ้ โอ้โห ผมอาจจะต้องเอาออกมานะครับ มา แล้วไหนดูดเข้าดูดออกวะเธอ อ๋อนี่เป่าเข้า
แล้วมันต้องเป่าเข้าข้างในเหรอ
โอ้ยใช่
แล้วทำไมไม่ปิดก่อนนะ
นี่ไง อยากรู้ว่ามันต้องใส่ข้างในหรือใส่ข้างนอก นี่ ตากล้องครับไม่ต้องก็ได้ นี่เราจะใส่ไปแบบนี้ครับ ปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะติด แล้วก็ เดี๋ยวดูด้านบน ตอนนี้คอมเราจะเป็นศาลพระภูมิ ไฟศาลพระภูมิลมมันดูดออกหรือดูดเข้า แต่ที่คิดไว้ก็นั่นแหละดูดออกตัวเดียวด้านหลัง ตัวที่อยู่กับ ฝั่งนี้ครับ ไม่น่ามีอะไรมากละ เดี๋ยวผมขอเก็บสายแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาดูผลลัพธ์กัน นี่ครับ ผลลัพธ์ของเรา ค่อนข้างที่จะเป็นที่น่า พอใจ นี่ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับเจอกัน let's go bro.